ง่วง เงียนก็เงียนเอ้ยไม่ใช่
อืมผมก็เงียบเหมือนกันพี่เอ้ยก็ง่วงเหมือนกัน
อืม อืม
อุ๊ย
แต่
อุ๊ย
อืม
แต่ละคงของขาดหรือยังไง
ทายอ่ะ ทายได้กูแก่แล้ว
<laughs>
ไว้ทองก็คงจะไม่หิวแล้วพี่
อืมมึงรู้ดีแต่รู้นะมึงนี่ครับ
แต่โดนพี่เลย ฮ่าฮ่า มาเจอกับลุงช่างอีกแล้ว
เอ้าทำไมมาสามอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือหือ
เฮ้ยทำไมท้อง
ใครยิงพี่ผมเนี่ย
ทำไมท้องพี่มันดังคอแคกคอแคก
อือฮึ
เมื่อคืนเล่นถึงตีหนึ่ง
อืม
ตีสาม
เนื้อใคร
ป้าดมึงเล่นกับน้องอะนะ
เออ
เนื้อกับน้องไหน
โอ้โห ปลาเค็มปลาเค็ม
อ๋อย ไหมเว้ยเอาเลยไหมเอาเลยเอามาทำเมียให้ได้น้อง
อืม
เฮ้ยพี่โดด
<laughs>
พูดไป
ก่อนพี่โดดก่อนโดดโดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อยผมไม่อยู่หน้าจอโดดหน่อย
โอเค อาจจะเอาเธอมาทำเมียให้ได้
เล่น น้องเขามีแฟน
เราแค่เล่นเขาเราแค่เล่นด้วยกันเฉย
เออเขาก็เล่นด้วยกันเฉยๆ
เออเฉยๆก็เอากันเฉยๆก็ได้
อืมบ่ได้เด้อกูนี่เอากูเสียเงินพร้อมหมดแล้วลองเบิ่งแล้วเออบักไหนพากูมาโดด
เฮ้ย ไป
ๆสองร้อย
เออ
I got supplies.
เฮ้ยเอ็ม
ที่กูได้เงินพร้อม
สิบหก เอ็ม สิบหกสเปรย์ได้แล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่มันจะมีของของแต่งขายขายอยู่ในตู้อ่ะ
ว้าว เฮ้ย
มึงอย่ามึงอย่ามาเรียนใกล้กู
เฉพาะแต่ผมโดนเอสหกยิง
เฮ้ยวันนี้ วันนี้เน็ตเขาดีว่ะ วันนี้เน็ตเขาดีว่ะดูดิดูดิ
<laughs>
ใช่ไหม
บอได้ เดี๋ยวผมจะเอา เอ็ม สิบหก มาสเปรย์เล่นละ
ว้าว
เออพี่ออนเห็นคนเล่น เอ็ม สิบหก หลายคนไหม
อ๋อ
ไปหาซื้อแม็กมันก่อน
อ๋อทำไมตัว
เราจะไปไหนกันต่อเนี่ยไม่มีของเลยเนี่ย
อุ้ยของเยอะแยะเลย
ไป
ใครยิงตามตูดเรา
ยิงมั่วครับผม
เพื่อน
อืมโดนขอโทษจะรับเปิดเพื่อนใช่ไหม
ลองเล่นเอ็ม
นี่ห้าบาท
เจ็ดดีกว่า
มาแล้วดูดูดู นี่
หืม โทรศัพท์นิ้วเหรอ
ดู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  ดูพี่ตาดู อืม
เออแต่มันลั่นช้าหน่อยเนาะ จะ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 
ใช่
ให้เราฟังปืนพี่ดิปืนเซนเจนให้ดูปืนเซนเจนพี่
เอ็ม
<coughs>
เอ็มสิบหกนี่แรงแรงสุดแล้ว
อ๋อ มันไม่ค่อยดีเนาะ ว่าโยพี่โดน เอสิบหกสเปรย์ใส่ล็อกเลย
ใช่
สามเลยพร้อม มาสิ
เมื่อวานผมโดนเนี่ยผมก็เลยไปหาดูคลิปอ้าวมันสเปรย์ได้แล้วนี่หว่าผมก็เลยทำเล่นแม่ง <laughs>
มีคนอยู่ข้างหน้า
อ่ามีตัวมีตัว
ทางไหนพี่ทางไหนทางไหนพี่มาไหนมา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 
ไม่ติน ไม่ติน
ใครยังไม่ได้
มา
เอ็ม โฟร์ มั้งนี่
ผมผมผม
I got supplies.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูคมกว่าเว้ยมึง
เพื่อน เพื่อนมาร์กให้แล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยเป็นไงล่ะมึง
นี่มึงเจอมึงเจอ
เจอของแท
เดี๋ยวอัพ้เอ็มสิบหก เดี๋ยวอัพเอ็มเอ็มสิบหกก่อนก่อนอัปเกรดก่อนเจอแน่
เออ เฮ้ยเป็นไงล่ะสถุน เจอของ
กูจะจับเอ็ม สิบหก ไม่ปล่อยเลยทีเนี้ย
อืม ตายยังเขียด พี่เดียวมันเลยนะเมื่อกี้ตัวต่อตัวเลยนะเมื่อกี้มันยิงพี่ก่อนด้วยซ้ำ
อย่า
เออ ของกระจอก
เอ้ยมือทัด
ยังไงพี่มือทันไม่ไป
เดี๋ยว
อ๋อล้างมือทาแป้งเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ด้วย
พี่ไม่ใช้ถุงนิ้วอ่ะ
ไม่ถนัดว่ะ
อ่ะ ไม้ใช้เหรอ
ใช้ดิพี่
โอ้โหถ้าพี่ใช้ถุงนี้พี่ใช้ถุงยางดีกว่า
อืม
เฮ้ย
คนมันหมกมุ่นเออเออเออบักแดงยิงกูไอ้ไม้มันยิง
Help!
เฮ้ย
พี่
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ข้างหลัง
Marked a location.
โอ้โหเหี้ยขมยี่ไหม
โอ้เขาเขา
ไอ้เซนเจิ้นวะไอ้เซนเจิ้นวะ
เขาเขา
Watch out!
เสียดายของที่
เดี๋ยว
เขานี้เขานี้
ฟาร์มมา
I'm recalling a teammate.
พี่ลงไปอ่ะพี่ลงไปเอาคืนดิพี่อ่ะ
Thanks.
ย้อนลงไปเอาคืนสิครับ
โอเค
เออเออสวยสวยไปสิ
นี่ โดนโดนโดน
เออ ดู
อ่ากล่องพี่ออนอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
พี่ระวังระวัง
เอ้ยทำไมพี่ออนร้องงี้เล่า
Help!
ไอ้
ช่วยด้วย
เฮ้ยเชี่ยสไน
มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ตัวสไนเดี๋ยวผมจะเคาะมันให้ตายแล้ว
นี่นี่นี่
Watch out!
เนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่จะเคาะมันให้ตายแล้วเนี่ยแหละ
นี่นี่ สี่สมองนะเพื่อน
Watch out! Help!
ไอ้เหี้ย พี่ว่าจะ
โอ้
พี่ว่าจะยิงไอ้ตัวนั้นพี่อ้อนระวังนะพี่หมด
ไอ้ไม้ไอ้อาไอ้ตาช่วยรวย
Help!
โอ้โหพี่กู
โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนลุมทอง
อือหือ
ชุบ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 
ผมไม่ไม่ได้ออกจากเสาชุบเลยพี่
I'm recalling a teammate.
เดี๋ยวผมจะบินไปเอามา
กูโดนลุมสอง
โอ้โห
Thanks.
โอ้เราสงสารพี่เจ้าจังเลย อยากจะเอาสไนมาเล่นเหลือเกินนี่โมโหไอ้ตีนี้ว่ะ อืมเอามาเล่นสิ เอ๊ะแรมโบ้ถือสไนบ้างสิ ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดดยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยโดดลงที่เดิมโอ้ตะหมอ
เออโยกไม่ไปเหมือนพี่เมื่อกี้อะอะไรกันไม่รู้
เฮ้ยไม้ช่วยพี่ด้วยน้อง
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออ น้องยังไหม
น็อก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 ตัวหน้าพี่อะน็อกแล้ว
พี่ขึ้นไปซ้ำมันไอ้เหี้ยมึง กูไม่มียา กูไม่มียา อือหือ มันลอยกูโดนทูซ้ำ ไงล่ะมึง
พี่ออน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 
ตายก่อน ไอ้ห่าเอ้ยกูประเดิมตาแรกตายก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยมันมีโดดลงมาใหม่ตรงบ้าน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 นา บ้านนี้บ้านนี้
อืม
Someone has been here.
พี่เหืออะไรฮะ ฮะเพื่อน พี่เหืออะไร
อืมแขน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 
อืม อ้าว
เพื่อนโดนเหรอพี่ตา เพื่อนไปเข้ามิดด้วย
นี่ไงมันอยู่หลังกล่องคะ
หืม
หน้าพี่มีเหรอ
มี มันอยู่หลังกล่อง
เพื่อนเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บหนักเลยนะ
เพื่อนมันมารุมพี่ป่ะ
น็อกหนึ่ง
นอกนอกตรงไหนวะไม่
ลากลากลาก
สวยไอ้น้อง
ข้างข้างขวาอยู่ขวาอยู่ตัวม่วงขวาอยู่
ข้างบนแล้วพี่
อ่าฮะตรงหลังกล่องเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะยิงน้องกู
โอ้ยเหี้ยตัวเสือก
เฮ้ยตัวเสือกนี่ พี่
หนังหินคนนึง
พี่ช่วยอะไรมันเนี่ย
ยิงมัน
ว้ายเฮียมันนอนอยู่
โอ้โหมันนอนไอ้เหี้ยมันนอน
โอ้อืม
<laughs> ติดวะ
ติ่มเกิน
พี่มองไม่เห็นวะสวนไปแดงโดนนัดสองนัดวะ
โอ้ตีมัน
ตีมันเหรอ เออโอเค
อืม
โอเค โอเค ตอนนี้ดัน ของแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้ของอะไรสักนิดเลย <laughs>
พี่อ้อนพี่อ้อนเติม ยู ซี พี่ไปกดรับ ยู ซี อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงไอกิจกรรมข้างบนอะป้ายป้ายใหญ่ๆอะ
ไม่ยังเลยอ่ะ
มีให้รับให้รับ ยู ซี พี่เติมไปเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืมที่เติมไปเท่าไหร่แล้วนะ เออเดี๋ยวค่อยเอาไปดูเดี๋ยว
จำหน่ายกระสุนทิ้งซะ
อาพีพี่มันห้าสิบกว่า
ไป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  หนีผู้สูงอายุ ดอมส้ม
โอ้
<laughs>
ย
ขอโทษครับ พูดผิดครับ ชอบกินส้มครับ
ไก่มึงไปโลดมึงอย่ามาไห้หา
ผมชอบกินผลไม้ฮะ ไม่ว่าจะส้มมะละกอกล้วยส้มแตงโมโหหิ้ว เฮ้ย
หนูทำไมไม่ต้มเยละสองซองเหรอลูก
ผมว่าผมจะไปช่วยเขาประท้วงอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะ
ผมทำงานใกล้ๆอนุสาวรีย์พอดี
อนุสาวรีย์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ จะไประเบิดกระบาล
ผมทำงานอยู่ตรงสนามเป้าเนี่ย
นะ เดี๋ยวพี่จะไปยิง
อ๋อ
ในผับจี
หนูเอาช้อนให้แม่หน่อยได้ไหมช้อนอยู่ตรง
อย่าเลยน้องเอ้ย
จานไข่อ่ะ
รักพระมหากษัตริย์ดีแล้ว
ผมจะไปประท้วงไงผมจะเอา เอ็ม สิบหก ไปยิงรัวๆปุ๊บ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 
ยิงยิงใส่พวกไอ้มะละกอใช่ไหม <laughs> เฮ้ย
อย่ามาบูบี้
ไอ้แบบนั้นอย่าอย่าอันนั้นเราถึงเขาจะดีไม่ดีเราก็ไม่สมควรทำถ้าทำทำไอ้หัวโจ๊กมันนะ <laughs>
เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตู
เออใครก็ได้ที่ไม่ใช่เฮียเชรานี่แหละ
เอาจริง เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่
ไอเฮียเชรา
วงการ
เชราพี่ไอเฮียเชราเนี่ย แบบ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 
ยังอยากจะเสพ
มันดูเวลามันพูดอะแบบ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 มันพูดอะไรของมันไม่รู้
รุ่น อะไรเนี่ย
ผมอยู่ใกล้เดี๋ยวผมจะกระโดดไปเทบหน้าแม่งเลย
กินกินเป็นตะวายแดกเป็นตะวายอะไรพวกเนี้ย
เออ พี่เมนมันพูดในอะไรเหรอในไอ้นี่เหรอไอ้เชรานพูดอะแบบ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 
เคี้ยวกูไปว่าจะหมด
เว
I got supplies.
เวเวลาเวลามันพูดอะเวลามันพูดมันมันสายหัวด้วยมันกลัวมันกลัวพูดไม่ออกแบบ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 
บ้ามึงเผื่อเบอร์สี่เขา
ไอ้
เป็นลูกลุงตู่ทำไง
ไอ้เจ ไม่เอาไม่ได้ผมไม่ได้ว่า ลุงดูนะ ผมว่าไอ้เชื้อราพี่ <laughs>
โอ้
ตามตามมาเพื่อนตามมา
ทำไม
พี่พี่ผมมีคูณสามให้เอาเปล่า
มึงแลกกับคูณหกกูวะล่ะ
ไม่คูณหกผมมีแล้ว
เอา มึงรอกูด้วย
ผม มีพี่มันมันมีที่อยู่ตรงที่เดิมที่พี่โดนนะฮะ โอ้โหผมลาดของใครมา แล้วก็มาไปที่
Help!
โอ้ย
ไอ้
แล้วก็เรียบร้อยครับ
ควาย
มุมมันมุมสูงอะเขาได้เปรียบพี่อะพี่มองไม่เห็นเขาอยู่ตรงเนี้ย
เรียบร้อยอะครับ
โอ้โหมึงฆ่าเจ็กเตน
Don't give up. Your teammates can still
น็อกไปหนึ่ง
แล้วกูจะ
recall you.
ครับ
ไปชุบไหนอะคะ
มึง เดี๋ยวพี่ผมอยากเอาคืนเหรอ
แล้วกูจะไปชุบไหนล่ะ
ตรงข้างหน้าพี่อะไร
พี่ พี่ไปรอชุบเลยพี่
นี่ไงดอกไม้นี่ไงเอามาเลยตัวเดียวฟัดเดียว เพื่อนกำลังมาชุบเออ เออนี่ไงเจอ เจอ เอฟ ซีลุงแล้วเป็นไงเจอ
ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด
เอฟ ซี ลุงตู่แล้วเป็นไงแล้วครับเอานี่ไงฮะ
ไม่ต้องผุด
เอฟ ซี ลุงตู่ฮะยิงไปแล้ว
คือไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด
อืมเป็นไงล่ะไอเชื้อรา
อ่ะเพื่อนเรามาเพื่อน
ตายไปสิไอเชื้อรา
เพื่อนจะชุบ เพื่อนจะชุบเหรอ
ยัดเยียด
เออเดี๋ยวเราให้เราชุบ
ยัดเยียดน้องให้ชอบลุงแล้ว
<laughs>
นี่ฮะ เอาสิเอาดีเอาดี
ไปมึงไปชุบเลยไปชุบเลย ชุบเลย
พี่ไม่กลัวผมไปยิงไอ้พวกชราเหรอ
I'm recalling a teammate.
เหนื่อยมาก
Help!
แล้วเดี๋ยวนี้มันนั่งนั่งชุบไม่ได้แล้ว
เอ้า
เฮ้ย
Thanks.
เพื่อนกำลังจะไปชุบผมแต่ก่อน
ไอ้ลาก
I'm recalling a teammate.
ผมไปช่วยเพื่อนได้ไหม
อ๋อ ไม่ต้องไปอ่ะ
โอเค
Thanks.
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวก็ชุบตรงเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนก็กลับมา
ครับ
เออไปพร้อมกัน
พี่ไม่ให้ไปผมก็ไม่ไป
ระวังไอ้เชื้อรามานะ
ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็น
เออไอ้ ไอ้เชื้อรามันลงมาเอาคืน
โอเค ในของพี่ตรงนี้นี่ไง
เอ้ย
โอ้โหมันเอาของพี่ไปหมดเลย ไอเชื้อราเนี่ย
มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไร
อยู่กับพี่อ้อนหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ เอาพี่กูวาร์ปอีกทีนี่
อยู่กับพี่อ้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวมีคูณหกให้นะ
ไล่ผมไปชุบ <laughs> ไล่
ไปเลยพี่ไปเลยไม่เอา
ไล่ผมไปชุบนี่
คูณหกให้อ่ะ
ไม่เอา
คัดของอยู่
เนี่ย
ไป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 
ไม่พี่อ้อนไม่ใช้คูณหก
โอเค
เออไม่ได้คาน ไอ้ตาแม่งก็ไม่มีเฮียอะไรให้กูเลย
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ไม่มีไม่ไม่มีสตีนอะไรเลยอืม
เบอร์สี่โดนเสาไหนวะเสานู้นแน่เลยเสาบอมเหรอ
เออมาขี่ไปไหนไม่รู้นะนะ
เด็กอายุ
มัมมี่ทั้งตี้ไอ้เพื่อนนะ
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดป
เฮ้ย
อ๋อี
ควรได้รับการแนะนำนะครับ
มันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะตึงนะ
คน
มอมมี่ทั้งตีก็ไม่ใช่ว่าจะตึงนะ เราก็มีปืนนะเพื่อน
ไปหยอง
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำ
นี่ไงมอมมี่ทั้งตี้อ่ะมาดิ
อ่า
มา
นี่ วันนี้ไม้มาพี่ไม้ ไม้มาพี่
ดี
ไม้มันไม้มันอยากเล่น
อ่า
อ่ะช้อนให้แม่ยังอ่ะ แม่อยากได้ช้อน
ดี
แม่อยากได้ช้อนตักเล่น
เพื่อนอยู่ไหน มามาวิ่งมาชุบเพื่อนมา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 
อืม
มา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 
เออเออ เออ
อะไรนะ
มาชุบเพื่อนมามามา
ไข่ต้มก็ทำไข่ต้ม
ข้างบนนี้ข้างบนข้างบนนี้มีตัวนะอย่า
Watch out!
ทำไข่ต้ม
เพิ่งลากนะอย่าเพิ่งลากนะเดี๋ยวมันชุบกันลงมา
โอเคโอเค มันกำลังวิ่งมา อยู่ข้างหน้าพี่วะอยู่หลังหิน
นี่นี่ต้นไม้
Watch out!
ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
สู้เขาสู้เขา
มอมมี่อ่ะมอมมี่อ่ะไอ้สัส
อย่าเพิ่งลากอย่าเพิ่งลากมันอย่าเพิ่งลากมันมอไซค์มาข้างหน้าพี่ละ
มอมมี่ทั้งตี้อ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Attack the mark.
มาช่วย
Help!
ยิงมัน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 
เอา
ยิงมันยิงมันยิงมัน มันเห็นผมก่อนพี่ ไอ้เหี้ยมันลากผมว่ะ ไอ้ชาติ อดเล่นเลย
Help!
อดเล่นเลย ไม่อย่าลืมลากพวกมันด้วยนะสวยไปสินั่นแหละพี่สิพี่สิยิงเลยตรงหิน
Marked a location.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะก่อนดูจังหวะก่อนตรงหินนั่นแหละ น้องไงยิงฟรี เอาเลย เอ้
เออก็หมดตี้ไปดี
ย ตายได้
ก็หมดตี้ไปดี
พี่ ไอพี่รา อือหือ
มอมมี่ทั้งตี้เลย
ก็ไม่ได้ตึงเท่าไรแล้วนี่ขี่โมไปตีกูตายแล้ว
พี่ชุบใครได้เนี่ยชุบพี่ออนได้นี่หว่า
อือหือ อย่าไปชุบเลยเลอะน้ำมาก
เย้ย
มึงบอกว่ากูเชียนมา มึงจำคำมึงไว้นะ
เอ๊ะว่าการมาเล่นไม่ชวนผมเลย โอเค
แล้วตอนเย็นแม่มารับของแล้วน้องมันมาชวนเล่นเลยเล่นอะไร
อืมใช่สิเราไม่สำคัญ เดี๋ยวพี่อ้อน
ว่าไม่ว่า
พี่อ้อนเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะพี่เล่น กันก่อนนะ
อืม
โอเคครับ